ครับ นี่เดินมาอีกนิดนึงมาเจอ สมุนไพรประเภทเถานะฮะเป็นเถาไม้เลื้อยขนาดเล็กนะครับ นะ หาดูยากพอสมควรนะครับตัวนี้นะ ถ้าไม่เข้าป่าก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือ มะลิเขี้ยวงูนะฮะ นะมะลิเขี้ยวงูหรือกลุ่มของพวกเถามะลิวัลย์นะครับเถามะลิวัลย์เป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กนะครับ ลักษณะดอกนะฮะ นี่นะฮะ เป็น ดอกตูมมีลักษณะ เป็นดอกอ่า ยาว แหลมโค้งนะฮะคล้ายๆเขี้ยวของงูนะฮะ นะคล้ายๆเขี้ยวของงูนะฮะ เป็น ดอกชั้นเดียวนะครับเวลาบานออกจะเป็นชั้นเดียวนะฮะ ตัวนี้จะใช้ส่วนของรากนะครับเข้ายาแก้ไข้นะครับ เข้ายาแก้ไข้นะครับ มีเยอะครับแถวนี้กำลังดอกกำลังจะเริ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยด้านบนเนี่ย เยอะเลยครับ ดอกกำลังจะเริ่มบานนะครับ ตอนนี้ยังเป็นดอกตูมกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาดอกบานให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ อืมอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บลงมาให้ดู เอ่อ เก็บถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหมครับเนี่ย ด้านบน อืมเดี๋ยวนะซูมยาก อ่ะเดี๋ยวเด็ดลงมาเลยดีกว่านะ นี่นะครับ ลักษณะดอกที่บานแล้วนะครับ นี่ ดอกที่บานแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะครับตัวนี้ ให้เลื้อยซุ้มพันขึ้นไปนะทำเป็นซุ้มแล้วก็นั่งพักเนาะ คงจะเข้าท่านะครับดอกน่ารักครับดอกเล็กๆน่ารัก หมอยาจะใช้ส่วนของ รากนะครับ อ๋ออันนี้เจอแล้ว เจออีกดอกหนึ่งครับ นี่นะครับ ดอก ปลูกเป็นไม้ประดับครับสวยงามน่ารัก รู้สึกไม้กิมบอลจะ เริ่มมีปัญหานะสงสัยใช้งานหนักไปนะฮะ ใครเคยใช้ ส่วนอื่นใช้ทำอะไรบ้างก็แนะนำกันมาใต้คลิปนะครับจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับเกี่ยวกับยาสมุนไพรนะฮะ วันนี้หมอยาข้างบ้านเดินมาเจอนะครับอยู่ข้างทางก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับ สำหรับ มะลิเขี้ยวงูนะ อ่ะไม่มีอะไรครับถ่ายมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับ